สวัสดีครับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรมันทุกคนทุกท่าน FC บอสโจและ FC เสียนนท์ <coughs> สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดมาเล่าเกี่ยวกับซุปเปอร์สตาร์น้อยของเราคือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงตั้งแต่ <coughs> บอสโจได้ ปลุกปั้นดันมาจนถึงทุกวันนี้ก็ถือว่า สุดยอดมากบอสโจที่ปั้นน้องอุ๋งอิ๋งให้เป็นซุปเปอร์สตาร์ดังแต่ก็บอสโจก็ไว้วางใจมากที่สุดเพราะว่า บอสโจไปที่ไหนการไปทางน้องไม่เคยบ่นไม่เคยว่าใจสู้ตลอดตั้งแต่เช้าจนค่ำหรือดึกดื่นอะไร บอสโจไปที่นั้นน้องก็ ไปได้หมดทุกสถานที่ไปแต่เช้าด้วยขอให้ บอสโจแจ้งมาน้องก็สามารถ ไปได้ทุกที่ทุกแห่ง เพราะน้องส่วนมากก็จะเดินสายไม่ค่อยได้พักเหมือนคนอื่นสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเราถือว่าจิตใจของน้องสุดยอดมากนับถือ ขนาดเด็กขนาดนี้ทำงานได้ตลอด ไม่เคยพูดไม่เคยบ่น สามารถ ทำการแสดงได้หรือไปพบปะ FC ทุกที่ทุกสถานได้หมดที่บอสโจพาไป <coughs> สมกับที่บอสโจไว้วางใจมากสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สำหรับคลิปนี้ ผมก็ฝากภาพยนตร์คายอ้อด้วยนะครับจะทำการฉายในวันที่ 17 กค 68 ก็ฝาก FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงและ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านนะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับ 17 กค 68 สำหรับคลิปนี้ส.โรจน์ก็ฝากไว้แค่นี้เอาไว้พบกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับผม